จากนั้นวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะคะ มีการขายกระเป๋าแบบเป้สะพายหลังนะคะจำนวน ห้า ใบค่ะ ใบละ สามร้อยสี่สิบเก้า บาท เป็นเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ลงช่องรายรับนะคะ เพราะว่าขายได้เนาะ ได้และยังได้รับค่าขนส่งจากลูกค้าอีก แปดสิบ บาทค่ะ เพราะฉะนั้น แปดสิบ บาทนี้ลูกค้าโอนมาพร้อมกับค่ากระเป๋าใช่ไหมคะ ดังนั้น แปดสิบ บาทนี้เราลงช่องรายรับไว้ก่อนนะคะ แล้ววันที่ ยี่สิบสาม ค่ะ ส่งสินค้าที่เราขายได้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ไปนะคะ โดยมีค่าขนส่ง หกสิบห้า บาท หกสิบห้า บาทนี้ต้องลงช่องรายจ่ายคอลัมน์ค่าใช้จ่ายอื่นๆ หกสิบห้า บาทค่ะ แล้ววันที่ ยี่สิบห้า นะคะ มีการขายกระเป๋าแบบเป้มีล้อลากนะคะ สิบ ใบ ใบละ สามร้อยสี่สิบเก้า บาท รวมเป็นเงิน สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ลงบันทึกช่องรายรับนะคะ และได้รับค่าขนส่งจากลูกค้าอีก หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ก็ลงบันทึกช่องรายรับ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท จากนั้นวันที่ ยี่สิบหก ค่ะ มีการส่งสินค้าที่เราขายได้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ โดยมีชำระค่าขนส่งให้กับบริษัทขนส่งไป หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ดังนั้น หนึ่งร้อยสามสิบ ต้องบันทึกลงช่องรายจ่าย คอลัมน์ค่าใช้จ่ายอื่นๆ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท สุดท้ายนะคะ วันที่ สามสิบ มิถุนายนค่ะ มีการจ่ายค่าโทรศัพท์ไป สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท และมีการจ่ายค่าไฟฟ้านะคะไป สามร้อย บาท ดังนั้นในส่วนของค่าโทรศัพท์ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เราจะลงในช่องรายจ่ายคอลัมน์ค่าใช้จ่ายอื่นๆ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า และค่าไฟฟ้า สามร้อย บาท เราจะบันทึกในช่องรายจ่ายคอลัมน์ค่าใช้จ่ายอื่นๆค่ะ